สวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องกลับมาพบปอกับเราสองคนครับผม
ในช่องแอ๋วชวนกินแซ่บนัวพี่น้องจ๋าเมื่อเด้อจ๋ามื้อนี้ตำบักฮุงปิ่งไก่แซ่บๆตำบักฮุงใส่บักกอก แซ่บบ่แซ่บก็แซ่บโลดพี่น้องจ๋าตำเองแซ่บเองเนาะค่ะตำบักหุ่งเหิมพร้อม
มาเด้อมาเด้อ
อืม
แซ่บๆกันพี่น้อง
กินกับบักถั่วพูตำแล้วๆใส่ตอนปลาแดกพร้อม อืม
ไก่ย่าง
ทั้งไก่ทั้งไข่ อืม ครับ
กินอยู่ท้องกับห้องนั่นเมื่อกี้ <laughs> ไข่ข้าว นี่ไข่ข้าว อืม
ตำบักหุ่งใส่ตอน หอมคักขนาด อืม
เห็นตอนปลาแดกเป็นตาฉีกครับ
อืม มาเลยพี่น้องข้าวเช้าข้าวเที่ยง คาบเดียวเลย อืม
กำลังกินข้าวเช้าพี่น้อง กลับมาแต่ ลงไปส่งลูกโรงเรียน
หวานดีไหม มักกินดิบ บางคนมันก็จะเอาไปผัดไปหยังเนาะ ถั่วหวานบ่เขาเอิ้นถั่วหยัง แม่นอันเดียวกันบ่กับถั่วลันเตาแม่นหมากอันนี้บ่
บ่นะ
แม่นบ่ถั่วลันเตาบ่แม่นจั่งซี้บ่เอ้า
จากเพื่อน <laughs> เดา
อืม
อากาศครึมๆจังหน่อยพี่น้อง มีแดดสลัวสลัวนำ แซ่บอะตำปลาแดก เนี่ยมะกอกมาแต่ไสแต่ปุ่นบ่
อืม
<laughs> ได้พันธุ์มะกอกมา มากุ้ย่ำเนาะ มาปลูกไว้ บ่แม่นหยังเด้พี่น้องมากินส้มกินแจ่วนะ อืม แซ่บ
ตัวจะกันมาใช่ไหม อืม อืมหอม หอมแซ่บ
ได้บักหุ่งมาแต่ในบ้านพี่น้อง ตัวเจ้าของปลูกอยู่ทงบ่ทัน อันนี้อยู่ ทันหมากทันหยังอยู่ ปลูกก็ปลูกขายปกติใช้เวลาจักเดือน อืม สามสี่ห้าเดือนแล้วเนาะ
อืม ใช้เวลานั่นแล้ว
แต่ของเราปลูกหั้นบ่ได้บ่ได้เร่งบ่ได้หยังพี่น้องธรรมชาติ ก็ใส่ปุ๋ยแหน่เล็กๆน้อยๆ
ปุ๋ยเหลือใส่จากอย่าง เหลือปุ๋ยยังก็ใส่ปุ๋ยนะ อืม หอม ปีกไก่ก็แซ่บแล้ว
ช่วงนี้หลายๆหม่องหลายๆบอล พายุก็เริ่มเข้านะพี่น้อง ฝนตกแห้ง ทั้งบ้านนะ ทั้งอันหนองบัวไหม มันจะล่ม
โหแต่ลม
อืม อืม มีบ่ตอนประแดก
หลาย
ใจลายปัวปัวถามหาจ้ะ
อืม มาหลายๆมันจังมาแย่งกัน อืมอิ่มได้ไหม
อืม
บรรยากาศดีเราไปใส่ปุ๋ยยาง ทำไง โอ้พี่น้องแซ่บจ้ะ
เข้าท่า
ตำบักหุ่งเหิมแซ่บบักกอก กินกับปิ่งไก่ปะโถ เข้ากันแห้งจ้ะเมนูนี่ ข้าวเช้าข้าวเที่ยง นี่ละพี่น้องจ้ะนะขวดขึ้นมาเฮาเหลือแต่น้ำไปข้างล่าง เอาพี่น้องมื้อนี้ก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณพี่น้องนะจ๊ะที่เขามาให้การติดตามรับชมพี่น้องท่านใดที่สนใจผลิตภัณฑ์ นะคะ แก้ฝ้าแก้กระนะคะหน้าบ่กระจ่างใสสามารถทักถามได้เด้อพี่น้องจะส่งทุกวันเด้อพี่น้องจ๋าเป็นครีมสมุนไพรนะคะขายมาแล้วกว่าสิบกว่าปีนะคะ สำหรับมื้อนี้เฮาสองคนกะสิได้ขอตัวลาพี่ลาน้องไปแล้ว
ไว้พอกันคลิปหน้ามื้อหน้าครับพี่น้อง
สำหรับมื้อนี้ไปแล้วสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ